สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Internet Cafe Simulator สอง นะครับสำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ สาม กันแล้วนะ เอาละเราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเล่นไปนิดนึงแล้วนะ ก็คือผมได้อัพ perk นี้ไปแล้วนะครับ Scarface หรือก็คือจะทำให้ลูกค้าชิ่งเราน้อยลงนะครับ อ่า เป็นไง แล้วตอนนี้กำลังสะสมแต้มนะครับ เพื่อที่จะอัพนี่เลย Extra Job นะครับ หรือว่ามันจะช่วยลดการขโมยของในร้านเรานะ ถือว่าเป็น perk ที่ดีนะครับ เหลืออีกประมาณ หกสิบ แต้มก็ได้ละ เอาละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อไม้เบสบอลเพิ่มนะครับ ไม้เบสบอลที่ร้านผมเนี่ยมันพังหมดแล้วนะ ตีหัวแบะหมดเลย <laughs> โอเค รู้สึกว่าเราจะมี quest จากลุงเบกก้าปะเมื่อกี้เห็นเดินผ่านอยู่นะครับ เดี๋ยววิ่งตามลุงแกไปก่อน ไปไหนแล้วเนี่ยโคตรเร็วเลย เฮ้ยลุง โอ้โห ลุงแกหายไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวแกก็มาหน้าร้านเรานะ ตอนนี้เราไปที่ร้านกันก่อน แล้วก็ร้านผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีเกมคอนโซลมาแล้ว ผมบอกเลยนะว่ามันโคตรดีมากๆนะครับ ดีเพราะอะไรนะเหรอ ลูกค้ามาเล่นเกมกันแบบ ไม่ขาดสายนะครับ แล้วตอนนี้ในคอมผมเนี่ยมีเกมทั้งหมดสองเกมนะ ซึ่งผมซื้อมาเพิ่มเกมหนึ่งนั่นก็คือ Among Us นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวขอบูตคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อน น่าจะอีกประมาณห้านาทีนะ <laughs> เอาล่ะก็เปิดคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ Open เลย เรามาดูกันก่อนว่าเกมเรามีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ ผมซื้อเกมนี้ตั้งแต่ part แรกๆเลยนะ แล้วก็ซื้อเกม Among Us เพิ่มนะครับ อยู่ด้านล่างนี่เลย นี่กลายเป็นว่าตอนนี้มีสองเกมนะ จากที่ผมเล่นมานะครับ ตอนแรกมันมีเกมเดียวนะ เขาก็จะเล่นแต่เกมนี้นะครับ ตอนนี้ผมลองซื้อละสองเกมดูซิว่าเขาจะเล่น Among Us กันบ้างหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราปิด stream ไปนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า ดอลลาร์นะ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านแล้ว ไหนเล่นอะไรดูหน่อยสิ เขาเล่นอะไร เขาเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ย เครื่องแรกนะก็ราคาต่อนาทีนะครับ ได้นาทีละ สองจุดหนึ่ง ดอลลาร์ เครื่องที่สองนะครับ ได้ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์นะ อ่า ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ แล้วก็ <laughs> ไอ้โจรมันต้องมามองนี่ไง ลุงเบกก้ามาแล้วนะครับ อ่า ลุงมีอะไรให้ผมทำ อ่า นี่นะครับ จะลดการ โอ้ มันจะลดการตัดไฟของเรา โอ้ย จ่ายจ่าย นี่เหมือนจ่ายค่าคุ้มครองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตัดไฟเนี่ย มันจะลดน้อยลงหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ขอคิดเงินจับเวลาก่อน จับเวลาให้ลูกค้าปุ๊บปุ๊บ อ่า limitless นี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เกมคอนโซลจะมาเป็นแนว limitless นะครับ ก็คือ เล่นเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็ร้านเราสกปรกมากเลย เดี๋ยวขอทำการถูก่อน โอ้เพิ่งเปิดร้านมาสกปรกจังเลย <laughs> อ่ะ ก็ถูพื้นไปนะครับ ปื๊ดไป เดี๋ยวลูกค้าเขาจะว่าได้นะว่ามันเหม็นจังเลยร้านนี้ มีตรงไหนอีก หาไม่เจอเลย น่าจะอยู่ใต้โต๊ะนะครับ เป็นรอยเท้าหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ก็วางไปแล้วก็ฉีดสเปรย์ใส่ร้านสักหน่อยปุ๊บ เริ่มเหม็นแล้วนะ เห็นแถบทางด้านซ้ายไหม เป็นค่าความหอมของในร้านนะครับ อ่า ฉีดไป แล้วก็สเปรย์ผมจะหมดแล้วด้วย เก็บเงินก่อน อ่าขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
Hmm. I'm a
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์ ว้าว สุดยอด นี่นะครับ เกมคอนโซลเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมาเล่นเกมทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเกมยิงบู๊แหลกลานเลยที่ลูกค้าชอบมาเล่นกันนะครับ นี่ โอ้โห เปรย์แบบกระสุนไปแบบ เป้าไม่สายเลยเหรอ แล้วนี่เล่นสไนโอ้โห ล่างหัวคมๆ สุดจัด อ่ะ คุณผู้หญิงเรียบร้อยครับ
Ah.
อ่า หกสิบเจ็ดดอลลาร์ ขอบคุณที่ใช้บริการแล้วก็ให้ทิปเราด้วย ตอนนี้นะผมตั้งเป้าไว้ว่าจะซื้อตู้เกมมาใส่ร้านของเรานะ
Wow.
Aloha Aloha เหมือนจะ Aloha ใส่เราเมื่อกี้ <laughs> โอเค เราก็จับเวลานะครับปุ๊บ เฮ้ย ไอหมอนี่มัน ดู มีพิรุธอะใส่ผ้าปิดปากแล้วตาสีแดงไปโดนตัวไหนมาพี่ โอ้โห เล่นอะไรอะ เอาเดี๋ยวเราจับเวลาก่อนนะครับ ลืม เล่นเท่าไหร่ดูซิสองชั่วโมงจัดไป แล้วก็อาเจนี่ก็ <laughs> สายมืดที่แท้ทรู เสร็จแล้วเหรอเจ๊ โอ้โห เพิ่งดูเมื่อกี้เอง อ่า รับเงินมา กดรับยากมากนะครับ
Uh-huh.
ขอบคุณที่ใช้บริการนะ
<laughs> Yeah.
ได้มา สามสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็นี่ไง เฮ้ย impostor นี่ไง เขาเล่น Among Us นะครับ <laughs> โอ้โห มีการ สโตเบกด้วย close door นะครับ ปิดประตูขังเพื่อน แล้วก็จัดการ แบบเงียบๆ แล้วก็ลงท่อใช่ไหม อ่า มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มนะครับ อ่า สามชั่วโมงจัดไป โอเค ลิมิเลตคนนี้ โอ้โหได้มาสองร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์เยอะมากนะครับคนนี้เล่นแบบทั้งวันนะผมบอกเลยตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วก็คนนี้มาแล้ว รับเงินมาเจ็ดสิบแปดดอลลาร์ครับผม ได้ทิปมาด้วย ตอนนี้ก็ร้านเริ่มสกปรกอีกแล้ว เดี๋ยวขอขัดถูก่อนนะ เปิดไปอ่ะ ถูไปอย่าให้เหลือนะคราบสกปรกเนี่ย อ๋อลูกค้ามากันเต็มเลย เข้ามาเข้ามาเดี๋ยว จับเวลาทีเดียวนะครับ หนึ่งชั่วโมงกับสองชั่วโมงฮะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่พันห้าเฮ้ย ตอนนี้ผมสามารถซื้อตู้เกมมาได้แล้วนะครับไปจัดไป ตู้เกม นี่แหละสิ่งที่เราอยากได้นะครับนี่เลยมาที่ Arcade Machine นะครับแล้วก็ พันสี่นี่เลยเป็นตู้ Cyber Machine นะครับจัดไป ห้าดาว เน้นๆเราจะเรียก ลูกค้ามาได้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับเป็นตู้เกมที่ใหม่ที่สุดเลยนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่รอนะครับตอนนี้ก็ เหมือนเดิม คนเยอะเริ่มต้องมากวาดบ่อยฮะ เดี๋ยวผมต้องจ้างเครื่องดูดฝุ่นมาแล้วมั้งเนี่ย อ่ะลูกค้าชิ่งน้อยลงนะตั้งแต่ผมอัพหน้ากลัวเนี่ยหน้ามีบาดแผลนะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยชิ่งกันเลยแล้วก็ให้ทิปเราด้วยสิบห้าดอลลาร์ว้าว เยอะนะเนี่ย แล้วก็ว่าไงครับผมคิดเงินเลยปะ มามา อ่า เจ็ดสิบแปดดอลลาร์นะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเหมือนจะมืดแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ยังสองทุ่มอยู่ลูกค้ายังมาได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ว่างเลยลูกค้าไปกันหมดนะครับเหงาเลยผม เหงาเลย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรามารักษาความปลอดภัยข้างหน้าบ้างนะครับ มันจะชอบมีพวกมือระเบิดมานะตอนกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวเราจับไปร้านลูกค้าก่อน อัพจอปุ๊บอ่า สามสิบนาทีนะครับนั่นไงมันมาแล้ว ไปไหนแล้ว มันย่องเข้ามาแบบนี้เลยนะโอ้โหไอ้โจรสารเลว อย่า ลิมิเลตจัดไป แล้วก็โอ้โหคุณผู้หญิง นี่หน้า บนแผลแผลบนหน้าผมมัน ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยใช่ไหม <laughs> ยังก็ยังมีอยู่นะไอ้พวก เข้ามาเราชิ่งเนี่ย เอาละก็เกมผมมาแล้วตู้เกมนะครับมาส่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่เลยเป็นตู้เกมใหม่นะครับ เกมขับรถด้วยเป็นไซเบอร์นะผมจะเอามาวางไว้ใกล้ๆนะครับ ใกล้มือใกล้เท้าผมนี่แหละ เดี๋ยวขอเลื่อนนี่ก่อน ไม้ถูไว้ข้างนอก แล้วก็อันนี้โยนไป จับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เริ่มยุ่งวุ่นวายแล้วฮะร้านเราเนี่ย อ่าวางดีๆนะครับ หันหน้ามา มาเล่นใกล้ๆมือผมนี่ ทุบเครื่องนี่ก็โดนผมทุบคืนนะ <laughs> ห้ามทุบเครื่องนะ เครื่องใหม่ โอเคนะทุกคน เข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ เราขัดถูพื้นสักหน่อยปึ๊บ ก็ไม่รู้นะครับว่าตู้เกมเนี่ยมันจะ ต้องมากดตรงนี้หรือเปล่า เหมือนคอมพิวเตอร์แล้วก็เกมคอนโซลนะครับ หรือว่าเป็นการหยอดเหรียญ แล้วก็เก็บเงินในเครื่อง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอถูพื้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามันจะกลายเป็นการจ่ายตังค์รูปแบบไหนนะครับ เขาอาจจะมาซื้อเหรียญที่โต๊ะเรา เราก็เอาไปหยอดก็ได้นะ แล้ว ดูดูดู ดูมัน คอคด ไปนอนโรงพยาบาลเพิ่งกลับมานี่เองยังไม่หลาบจำใช่ไหมคอยังไม่หายดีนะ โอเค ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็เก็บเงินลูกค้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ครับผม นี่ก็เล่น Among Us นะครับ เกมยอดฮิตนะ อ่า แต่ว่ายังไม่มีใครมาเล่นอันนี้เลยอ่ะ ตู้เกมของเรานะครับ มันแพงไปหรอหรือยังไง เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้หน่อยนะครับ นี่คือ wallpaper อ๋อ เปลี่ยน wallpaper คอมได้ด้วยนะ เอาเป็นน้องแมว น้องแมวเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บ อ่า รู้สึกว่ามันจะไม่มีรายการในนี้นะครับ ไอ้ตู้เกมอ่ะ ก็น่าจะเป็นการหยอดเราเล่นเนาะ เดี๋ยวขอเคลียร์ พื้นที่ก่อน เหงาเลยตอนกลางคืนนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวขอเฝ้าหน้าร้านก่อน กลางคืนมันอันตรายนะครับ อันตราย นั่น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  ไอตัวสีน้ำเงินน่ะเห็นไหม วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนที่เบกก้าบอกจริงๆนะครับ ก็คือไฟไม่ค่อยตัดนะตอนเนี้ย เหมือนเราไม่โดนแกล้งนะ อ๋อ ไอที่ไฟตัดๆนั่นคือเราโดนแกล้งแน่ๆเลยนะ part แรกๆเนี่ย พอเราจ่ายค่าคุ้มครองจ่ายส่วยไปปุ๊บก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะลุง ขอบคุณมากนะครับ ที่มาช่วยป้องกันอะไรแบบนี้ แล้วก็ ไอคอโคตรมันยัง <laughs> มันยังพยายามมา หาทางเข้าร้านเรานะครับ ตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้หกโมงเช้าอ่ะ ลูกค้าก็น่าจะเริ่มเข้ามากันแล้วนะ โอเค คิดเงินนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ นี่ไง ได้ทิปด้วย ตอนนี้เรามี perk พออัพหรือยัง มี point พออัพแล้ว อ่ะ เราก็อัพนี่ไป ดูดิไอ้พวกโจรมันจะยังกล้าเข้ามาในร้านเราไหม ก็คือ perk นี้มันบอกว่าเรามีชื่อเสียงมากๆนะครับในแถวนี้ ทำให้ไอ้พวกโจรเนี่ยมันไม่ค่อยกล้ามา แหยมกับเรา เออ perk ต่อไปเป็นการขุดบิตคอยน์นะ เราจะสามารถซื้อบิตคอยน์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอ่า ตอนนี้ขอเอามาอัพพวกข้างบนหน่อยละกัน เพิ่มยอดลูกค้านะครับ เนี่ย customer นะ ทำให้ ลูกค้ามาเพิ่มขึ้นนะ ตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วด้วย ก็น่าจะคุ้มค่านะครับ ถ้าเราอัพไป โอเค เข้ามาเลยไม่ต้องกลัวนะ ไม่กัด <laughs> ไม่กัดนะ แค่ทุบ ถ้าไม่จ่ายตังค์นะ แล้วก็ดูนี่เป็นไง หน้าจอผมเป็นน้องแมวนะครับ น่ารักมาก แล้วก็ไอคอ ไอคอคน ไปนอนโรงพยาบาลเลย หมั่นไส้ อย่ามาให้เห็นหน้านะครับ ไม่ชอบ โอ้โห ลูกค้ายังไม่มาสักคนเลยนะครับ ตอนนี้มันเช้าเกินไปหรือเปล่า อ่ะ เช้าเช้าแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่นสล็อตสักหน่อย เราเริ่มมีเงินนะครับ เอาเงินไป <laughs> ละลายเหรอ ผมจะมาลองเล่นนี่นะ slot machine นะครับ เป็นตู้ กดใช่ปะ อ่านี่นะครับ ก็จะใช้เงินที่เพิ่มมากขึ้นนะ แต่เดี๋ยวก่อนลูกค้ามา เอ่อ พับจอแล้วก็ สามสิบนาทีนะคุณลุง จัดไป เราลองมาเล่นเสี่ยงดวงสักสองรอบนะ รอบแรก สุ่มไปได้อะไรบ้าง ปึ๊บ เฮ้ย มา มา มาดิ โอ้โห สุดยอด ได้ห้าสิบเหรียญ <laughs> นี่มันคืนทุนนี่หว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวขอ เซลล์นี่ก่อน อ่ะ นี่ไงลูกค้าเขามาเล่นตู้เกมแล้ว อ๋อ โอเค มันจะได้เงินเลยป่ะ สิบหกดอลลาร์ นี่นะครับ โอ้ แต่ว่า กดอย่างเดียวหน้าจอแบบ <laughs> ไม่ไปไหนนะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าที่ซื้อมานะครับ แต่ คอนโซลเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะวางแผน ขยายเพิ่มนะ เข้ามาเลยครับผม มามามา เดี๋ยวคิดเงินให้ลูกค้าก่อน เอ้ย ไอระเบิด ไอระเบิด ไม่ได้ไม่ได้ เออ มันไปละ ห้ามให้มันเข้าใกล้ร้านนะครับ ผมเจอหน้าร้านผมทุบก่อนเลย นี่ก็เอามา <laughs> อะไรเนี่ย อย่าให้ความมืดมากัดกินในใจเจ้า เข้าใจไหม จ่ายเงิน โอ้โห ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ เล่นแป๊บเดียวเองนะเนี่ย นี่เขาก็เริ่มหยอดเงินนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าเงินมันจะเด้งเข้ากระเป๋าเลยหรือเปล่า เหมือนมันไม่ได้อะกด E ก็คือเรา ยก ยก ยกมันมาทั้งดุนเลย <laughs> ไม่ใช่เก็บเงินนะ ร้านเราเริ่มสกปรกแล้ว ถูหน่อย อ่า โอเค ผมเริ่มอยากตกแต่งร้านแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินนะ เรามา เอ่อ เรียกว่า ทาสีผนังใหม่ไหม แล้วก็ปูพื้นใหม่นะ ขอลองดูหน่อยใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็มีเงิน หนึ่งพัน ละ ก็ดูเหมือนจะพออยู่นะ เอาเป็นผนังสีดำ อ่า แล้วก็ฟลอร์นะครับ พื้น พื้นเนี่ย เอาเป็นอันนี้เราไอ้นั่นมันไปนู่นแล้ว มันวิ่ง <laughs> โอ้โห มันวิ่งไปนู่นแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งไปนู่นนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้ารอก่อน ไม่ได้ มันจะมาทำอย่างนี้กับ ผมไม่ได้ เอาไป โอ้ย อันนี้มันอึด หลบได้ด้วย อุ้ย อุ้ย มันหลบ มันหลบ โอเคอะ ลุงอะไร ขอโทษด้วย โดนลูกหลง อ่า เหนื่อย อะไรอ่ะ คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย สองดาวเฉย โอเค โดน วอร์มมิ่งนะ เพราะว่าเราไม่หยุดนะ แล้วก็ลูกค้าหายหมดเลย โอ้ my god เอาละ ตอนนี้นะครับ ก็ ผมต้องบอกตามตรงเลยว่าร้านเนี่ย เริ่มยุ่งนะครับ ผมเริ่มคุมคนเดียวไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเงินซื้อประตูอัตโนมัติ ดูที่มันจะช่วยอะไรไหม ตอนนี้เราก็มีพวกพื้น แล้วก็มีผนังใหม่นะครับ อ่ะ ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ โอเค แล้วก็พื้นเราเริ่มสกปรกแล้วด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราสามารถซื้ออะไรได้ไหม ตอนนี้มีเงินอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ดอลลาร์นะครับ อ่า นี่เป็น วอลเปเปอร์ ไมคาเฟ่นะครับ เราซื้อพื้นสีดำ ผนังสีดำ อันนี้น่าจะเป็นบนเพดานนะ บนเพดานเอาเป็น แบบไหนดี เอานี้แล้วกัน ฟึบ อ่า โอเค ครบนะครับ ร้านเรามันก็ ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งนี่เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราลองฉีดสเปรย์เหม็นหรือยังร้านเรา โอ้โห เหม็นขี้สุดๆ อ่ะ ฉีดไปสเปรย์ก็จะหมดแล้วด้วย รู้สึกว่าร้านของคุณลุงเนี่ยจะมีขายนะครับ เดี๋ยวผมเอาสเปรย์เก่าไปขายก่อน ตอนนี้นะครับ ไม่อยากออกร้านเลยอะ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ให้เหม็นไปก่อนละกัน เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปซื้อเนาะ อ่ะ อ๋อ ก็คือถ้าเขาหยอดเหรียญเนี่ย เราจะได้เงินเลยนะครับ บางทีก็ได้ยี่สิบ บางทีก็ได้ร้อยยี่สิบ เมื่อกี้เห็นไหม มันได้มาร้อยยี่สิบนะครับ เรามาดูรีวิวร้านกันหน่อย โอ้หนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวทั้งนั้นเลย แล้วดูนั่นมันชิ่งอีกแล้ว ปล่อยไปปล่อยไปไม่เป็นไรนะมัน อ่า โอเค ขอปิดร้านก่อนเลยแล้วกัน ดีไหม ตอนนี้มันตอนกลางวัน เดี๋ยวพึ่งกันได้ ตอนนี้เดี๋ยวขอทำความสะอาดร้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้โดนชิ่งรัวๆเลยนะครับ เปิร์กก็เอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อน ปึ๊บปึ๊บ ขยะเริ่มเยอะนะครับ ผมว่าผมต้องจ้างไอ้เครื่องดูดฝุ่นมาละ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ โอเค เข้าคอมแล้วก็จัดไป เครื่องดูดฝุ่นรู้สึกว่าจะจ้างชั่วโมง ไม่ใช่ดิ จ้างเป็นวันนะครับ สามวันหกร้อย จ้างไป มีการไล่ออกด้วย <laughs> ไหนเรามาดูกันว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ไง อ๋อ มันมาดูดเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องมาทำความสะอาดเองนะ เราเป็นเจ้าของร้านก็รับเงินอย่างเดียว ได้ทิปด้วย เดี๋ยวเรามาจับเวลาให้ลูกค้าคนใหม่กันก่อน สามชั่วโมงนะ อ่า โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม นี่ร้านเราสะอาดสุดๆเลยนะครับ ไอ้เครื่องทำความสะอาดมันก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เรามีเงินเหลือไหม ผมอยากจะจ้างกราดอ่ะ ไม่ใช่กราดดิ
Ah,
จ้างไอเนี่ยนะครับ เป็น บอนเซอร์นะ ก็คือมันจะคอยจัดการในพวกไม่จ่ายเงินนะ จะจ้างมา สองร้อยหกสิบ เองนะ อ่ะ ดูดิว่าจะหนีกันอีกไหม นี่นะครับ <laughs> มันต้องมีแบบนี้ โอ้โห ล้ำปึก สุดยอด เป็นไง ดูดิมันจะมีใครกล้าหนีอีกนะ ถ้าหนีแล้วจะเป็นยังไงคงรู้นะครับ ดูขนาดตัวเนี่ย โดนหมัดเดียวก็ล่วงเลยนะ อ่า เป็นกระป๋องสเปรย์นี่ เอาไปขายนะครับ ลืมไป ตอนนี้ผมอยากวิ่งไปซื้อสเปรย์มากเลยอะ ขอวิ่งไปซื้อสเปรย์หน่อยแล้วกัน เรามีพี่ใหญ่นะครับ คุมหน้าร้านอยู่ ถ้าใครชิ่งก็โดนทุบแน่ๆ ขายกระป๋องสเปรย์ได้เก้าเหรียญ แล้วก็ซื้อกระป๋องใหม่มานะครับ ซื้อกระป๋องใหม่มาไปฉีดในร้านให้มันหอมๆนะ คอมเมนต์ลูกค้าจะได้ดีขึ้นนะครับ โอเคเก็บเงินเรียบร้อย ฉีดสเปรย์ฟืดไป
Oh.
ยาวๆ
Oh.
อ่า เรียบร้อย วางไปนะครับ คิดเงินให้ลูกค้าก่อน สองชั่วโมงนะ จัดไป แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ เราก็ดูดูดูมันวิ่งออกร้าน นี่ไง โอ้โห วิ่งตามนะครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด ทำงานคุ้มค่าเหนื่อยสุดๆ ผมนี่อย่างชอบ สุดยอดมากพี่บึก นี่นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องคนชอบชิ่งก็จ้างพี่ยักษ์เลย เขาจัดการได้นะครับ เอาละ เราก็มา จับเวลากันก่อน นี่นะครับ นี่เห็นไหม เข้าตู้ปุ๊บได้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าคุ้มนะ พันสี่ร้อย เนี่ย เข้าทีนึงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อุณหภูมิร้านเราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ อากาศเย็นนะ สิบสาม องศา อ๋อ ก็ต้องคลิกก่อนเนาะถึงจะรู้นะครับ ไอ้พวกโจรนะครับ ก็โดนพี่บึกจัดการเหมือนกันนะ ถ้ามันมาในร้านเรา แล้วนี่นี่ดูดูดู อ๋อ คนนี้เขาเล่น เอ่อ ตู้เกมนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่ต้องจ่ายเงินนะ เขาจ่ายอยู่แล้วนะครับ จ่ายตอนเล่นไปแล้ว
Um.
tip box ตอนนี้มี สิบห้า เหรียญ แล้วลูกค้าเข้ามาเต็มเลย อ่า มีคนหนีนะครับ อ่า พี่ยักษ์จัดการให้ เออ จัดการได้มาร้อยหนึ่งนะ <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลย สุดยอดมากพี่ยักษ์ ถูกใจ เอ้า โอ้โห ใครมาเผาคอมผม ใจเย็น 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 ถังดับเพลิงก็จะหมดแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวเอง มันใช้แล้วมันหมดนะ อ่าขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
Ah, Bayumaha.
ตอนนี้ก็น่าจะต้องปิดร้านแล้วป่ะ ถ้าเราปิดร้านพี่ยักษ์จะหายไปป่ะดูดิ อ๋อ พี่ยักษ์ไม่หายนะครับ ก็ยังเฝ้าอยู่หน้าร้านนะ เอ้ย นี่ไง <laughs> โอ้โห มันเตะก้านคอเลยเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ใครที่ชิ่งนะครับ โดน ใครที่เป็นโจรก็โดน เปิดร้านไว้เลยผมอะไม่กลัวอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกว่าเราจ้างอะไรได้เพิ่มนะครับ เป็นการ์ดนะ การ์ดนี่จะคอยปกป้อง shop เราจากศัตรูนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าศัตรูในที่นี้หมายถึงอะไรอะ แล้วก็มีมัสคอตนะครับ ไหนลองจ้างมัสคอตไหม แต่ว่าลูกค้าเรามันก็ค่อนข้างเยอะนะ งั้นยังไม่จ้างก็ได้นะครับ มันเสียตังค์นะ ตอนนี้มีเงินอยู่พันสามนะ เราไปเอ่อ เอ้ย โอ้โหระเบิด โอ้เละโอ้ my god ไอ้ โอ้ร้านเละเทะปิดร้านก่อน มันจะชอบมาตอนนี้นะอย่างที่บอกนะมันจะมาตอนไม่รู้เรื่องนะครับจอนเราเผลอเนี่ย อ่ะ ทำร้านใหม่อีกแล้ว หาเรื่องให้ ทำตลอดนะพวกนี้ ร้านผมก็กลับมาปกติอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากโดนคาร์บอมลูกที่สองเข้าไป <laughs> อ๋อเปิดร้านเปิดร้าน ชะงักนานเลยนะครับเสียเวลาทำการทำงานหมด โอเคแล้วก็กลับมาเปิดร้านอีกหนึ่งรอบนะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่พันสามนะครับ เรามาดูก่อนว่าเราขยายห้องได้บ้างไหม ตอนนี้นะก็เราสามารถซื้อประตูอัตโนมัติได้แล้วนะครับ แล้วก็ ซื้อ ไอ้รถขายฮอทดอกเหรอ มันเท่าไหร่อ่ะพันห้านะครับใช่ไหม เดี๋ยวขอเก็บเงินอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะซื้อฮอทดอกดีป่ะ ลองซื้อมาก็ไม่เสียหายนะเดี๋ยวขอเก็บเงินไว้ก่อน เหลืออีกประมาณสองสามร้อยนะก็ได้ละ ตอนนี้ลูกค้าก็หายยาวเลย เรียกได้ว่า <laughs> คาร์บอมเป็นเหตุอีกแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้าเข้ามาอย่างคับคั่งเลย อ่ะ เราหยิบทิปก่อนมีสิบห้าดอลลาร์นะครับโอเคสุดสวยก็เป็นลูกค้าคนแรกของเรานะครับ มาเล่นตู้สล็อตนะ ค่าบริการนะครับทีนึงก็หนึ่งร้อยยี่สิบดอลนะครับถือว่าเยอะนะ แล้วก็ เหลือแค่คอมพิวเตอร์กับคอนโซลนะที่ยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยวันนี้ แล้วก็ <laughs> อ๋อนั่นไงจอยมันติดบั๊กอยู่ใต้โต๊ะนะครับนั่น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 ใช่ไหมนั่นไงล่วงลงมาละ อ่ะ เอามาวางไว้ข้างบนดีๆนะครับปึ๊บอ่ะเรียบร้อยเอ้ยอ๋อนึกว่าหนี ชอบลืมนะครับไอ้ตู้เกมเนี่ยก็คือเขาจ่ายก่อนเล่นนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับใครที่ ขี้เกียจแบบ ไปไล่โจรหรือว่าไล่พวก ที่ชอบชิ่งหนีนะครับก็ ซื้อไอ้พวกตู้เกมเนี้ย มาเข้าร้านนะครับ <laughs> โอ้แล้วไฟไหม้ โอ้ย พอปะเนี่ยมันจะหมดนะครับ เฮ้ย ไม่พอ โอ้โห หมด หมดแล้ว เดี๋ยวก่อน ปิดร้าน โอ้ย มันจะลามไปทั่วร้านไหมเนี่ย ถังดับเพลิงหมดพอดีนะครับ มีแต่เรื่องวายป่วงทั้งนั้นวันนี้ ขอขายหน่อย แล้วก็ ซื้อถังดับเพลิงเพิ่ม ไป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 เลยเลยเดี๋ยวมันจะ วอดวายหมดร้านนะครับ วิ่ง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  วิ่งเร็วเข้า เร็ว เร็วกว่านี้ พ่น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 อ่า โอเค ดับแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา อ๋อเหนื่อยจริงๆ วันนี้ นี่ถ้าไม่มีกาดกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย น่าจะอีลุงตุงนังกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาเปิดร้านอีกหนึ่งที แต่ว่านะ ผมว่านะ วันนี้เราขอปิดร้านยาวเลยแล้วกัน เหนื่อยเกิน เอาล่ะ ก็ใน part นี้ก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.